องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นเสมือนมือมืดเพชฌฆาตที่จอมผลาญประหัตประหารอำนาจประชาชนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด องค์กรเหล่านั้นอ้างว่าการใช้อำนาจเป็นไปเพื่อการรักษานิติรัฐนิติธรรมความถูกต้องและปราบปรามการคอร์รัปชันแต่ทุกครั้งที่องค์กรเพชฌฆาตลงมือกลับฟาดฟันเข้าใส่อยู่เพียงฝ่ายเดียวแม้ว่าจะไม่เป็นความผิดเลยองค์กรเหล่านั้นก็ตีความให้ผิดได้แต่เมื่อพรรคพวกของตัวเองทำความผิดองค์กรทมิฬกลับเพิกเฉยหลับตาปล่อยผ่านไปราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รัฐบาลสมัครสุนทรเวชและสมชายวงศ์สวัสดิ์สั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจป้องกันรัฐสภาจากการบุกรุกของกลุ่มพันธมิตรเกิดเหตุบาดเจ็บมีคนล้มตายจากระเบิดปิงปองปปช.สั่งเอาผิดสมัครสมชายรวมถึงพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณผบ.ตร.ในขณะนั้นด้วยข้อหาผิดวินัยร้ายแรงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนออกโรงตำหนิการทำงานของรัฐบาลประณามอย่างรุนแรงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดงด้วยอาวุธสงครามถึงสองครั้งในเดือนเมษายนและพฤษภาคมคนบาดเจ็บล้มตาย เก้าสิบเก้า คนปปช.เงียบงันกสม.นิ่งเฉยและออกรายงานว่ารัฐบาลทำการเหมาะสมแล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พรรคไทยรักไทยและพรรคพลังประชาชนถูกยุบพรรคด้วยข้อหาซื้อเสียงและจ้างพรรคเล็กลงสมัครด้วยพยานเท็จ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พรรคประชาธิปัตย์รอดจากการยุบพรรคในคดีเงินบริจาค สองร้อยห้าสิบแปด ล้านเพราะศาลชี้ว่าคดีหมดอายุกกต.ไม่ส่งเรื่องไปให้ทันเวลา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายกสมัครถูกปลดจากการเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะรับค่ารถในการเดินทางไปจัดรายการทำกับข้าวศาลรัฐธรรมนูญใช้พจนานุกรมตีความว่าเป็นลูกจ้างแต่นายจรัญ ภักดีธนากุลหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรับเงินค่าสอนจากมหาวิทยาลัยแล้วอ้างว่าเป็นการให้วิทยาทานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคประชาธิปัตย์แก้รัฐธรรมนูญเปลี่ยนจำนวนสสเอื้อประโยชน์ตัวเองศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องคัดค้านแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อพรรคเพื่อไทยแก้รัฐธรรมนูญให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดศาลรัฐธรรมนูญกลับวินิจฉัยว่าเป็นการล้มล้างการปกครองถอยหลังเข้าคลอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พรรคประชาธิปัตย์ออกพรกเงินกู้โครงการไทยเข้มแข็งมูลค่า แปดแสนล้านมาทำถนนปลอดฝุ่นสร้างโรงพักไม่เสร็จและจ้างที่ปรึกษาเสนอแนะให้ช่างไข่ขายเป็นกิโลโดยไม่ผ่านสภาอย่างสะดวกแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พรรคเพื่อไทยเสนอพรบสร้างอนาคตไทย สองพันยี่สิบ มูลค่า สองล้านล้านเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศผ่านรัฐสภาแต่ศาลรัฐธรรมนูญกลับรับพิจารณาคัดค้านและเสนอให้ไปสร้างถนนให้ทางลูกรังหมดเสียก่อนองค์กรเพชฌฆาตเหล่านี้โยงใยเข้าหากันแต่งตั้งกันเองเลือกกันเองในเครือข่ายของพรรคพวกตัวเองเอื้อประโยชน์ให้พวกเดียวกันแล้วลงทัณฑ์ฝ่ายตรงข้ามสองมาตรฐานไร้ความเป็นนิติรัฐนิติธรรมอันแท้จริงเป็นได้แค่เครื่องมือของทรราชที่สวมหน้ากากคนดีจอมปลอมประชาชนต้องรู้ทันและร่วมกันต่อต้านก่อนที่เหล่าเพชฌฆาตใต้หน้ากากคนดีจะลงดาบสังหารประชาชนอีกครั้ง